สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันอังคารนะคะ เรื่องทั่วไปก็คือการเงินการงานความรักนะคะ ในปักหลังนะคะของเดือนมีนานะคะ เพื่อนๆแม่หมอไม่มีเวลานะคะ แม่หมอจะทำคลิปปักหลังเลยนะ แต่ไพ่พลังงานนี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปนะคะ ดวงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ ตรงนี้แม่หมออยากบอกไว้นะคะ ถ้าพูดถึงความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะนะคะ วันอังคารใบแรกของคุณ The Sun เพื่อนๆนะคะ แม่หมอว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่จะย่ำแย่ตลอดไป อันนี้แม่หมอเชื่ออย่างนั้น และหมอยังเชื่อต่อไปว่าวันอังคารเป็นคนขยันนะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ดาวอาทิตย์เด่นด้วยนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะมีคุณอาจจะพลิกแพลงปรับเปลี่ยนนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอแหละ The Sun นะคะเพื่อนๆ Temperance หนึ่งนะคะ แม่หมอว่าคุณอาจจะกำลังคิดแปดเหรียญนะคะ เก็บเงินเก็บทองเพื่อถ้ามีรถอยู่แล้วมันเก่าคุณอาจจะเปลี่ยนรถใหม่ก็ได้สองหรือคุณอยากมีรถคันใหม่นะคะ เข้ามาด้วยเนาะในความในไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือบางท่านคิดจะทำออนไลน์นะคะ ตรงนี้โยกกัน การค้าออนไลน์นะคะยูทูบเบอร์อะไรก็ตามที่คุณคิดจะเกี่ยวกับออนไลน์แสงสีเสียง มีโอกาสเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสโดดเด่นนะคะ มีโอกาสมีชื่อเสียง แต่ทีนี้แม่หมอพูดนิดนึงว่าการมีชื่อเสียงนะมีค่ะ เพราะว่าไพ่ The Sun มันขึ้นมาดวงอาทิตย์มันก็เด่น แต่มันต้องพัฒนานะคะนะทำในทุกวันนะคะ มีโอกาสแล้วก็ทำทุกวันใส่ใจ แล้วมันก็จะเติบโตนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึงหกเหรียญรายจ่ายทุกคนมี แม่หมอก็ไม่อยากพูดถึงรายจ่ายเยอะแยะมากมาย บางคนเป็นเสาหลักครอบครัว บางคนเหนื่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ รายจ่ายตรงนี้แต่รายได้ถามว่ามีเข้ามาไหม ถ้าคุณแย่ก่อนนะคะที่ผ่านมา มันจะดีขึ้น คุณมองหาลู่ทางใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะคะ บางคน ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะทำอะไรเพิ่มมากกว่าหนึ่งอย่างถูกไหมคะสองอย่างสามอย่างนะคะ แต่ถ้าคุณมีงานประจำอยู่แล้ว คุณอาจจะทำอะไรเพิ่มเป็นงานนะคะฟรีแลนซ์งานเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ บางคนมองงานต่างประเทศต่างชาติได้ด้วย มีโอกาสเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณดีอยู่แล้วมันก็จะดีกว่านี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะนะ Temperance มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือเรานี่แหละค่ะกำลังจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับตัวเรานะคะ renovate ตึกใหม่บ้านใหม่นะคะ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหมายถึงเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนงานหรือไม่ก็ก็คือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ Queen เหรียญนะคะเพื่อนๆ คุณเป็นคนคิดเรื่องเงินเรื่องทอง บางคนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะคุณเป็นคนขยันค่ะ วันอังคาร The Chariot นะคะบวก Temperance นะคะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งมีเกณฑ์ได้เงินนะคะได้เงินเข้ามาเลยช่วงนี้เป็นกอบเป็นกำเลยแหละ เพราะว่าไพ่แปดเหรียญมันเป็นไพ่โยกนะคะ ค้าขายก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางบ่อยนะคะ วันอังคารช่วงนี้นะ นะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ มีโอกาสที่คนหยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้คุณหรือบางธนาคารมีโชคนะคะ ตรงนี้คำว่าโชคหมายถึงดวงมีเสน่ห์มีของคนของฝากมีคนนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหรือไม่ก็ค้าขายนี่แหละช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณเป็นคนเก่งนะคะคิงถือไม้อ่าควีนถือไม้เท้ามีความสามารถ แม่หมอบอกเลยตรงนี้ แต่ถ้าความรักนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะถ้าโสด แม่หมอว่าคุณมีใจให้กับใครหรือแอบชอบใครอยู่ แต่ไม่ได้บอกนะคะมานั่งบอกกันนะ เป็นความรู้สึกที่ดีๆที่คุณมีหรือเขาก็คงมีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้แต่เป็นความรู้สึกที่แตกต่าง The Temperance นะคะ อาจจะแตกต่างกันทางด้านอายุหน้าตาทางสังคมนะคะ การมีชื่อเสียงนะคะหรือเขาเป็นเจ้านายคุณเป็นลูกน้องหรือบางอย่างที่ตำแหน่งนะคะ หน้าที่การงานที่ที่แตกต่างกัน แต่ไม่ได้แตกแยกนะคะ แต่ความรู้สึกดีๆมันมีให้กันอยู่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะแต่ว่าเพียงแต่มันมันนิ่งมันเงียบมันไม่ได้บอกความสัมพันธ์มันอาจจะช้านะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแต่ถ้าบางขั้นสำหรับคนที่มีแฟนมีคนคุย อ่ะมีแฟนนะคะ หรือ มีครอบครัวก็ได้ค่ะเพื่อนๆเป็นแฟนกันแล้ว มันมีปัญหาที่คุณขัดแย้งกัน ทัศนคติบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงกัน เล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มหรือเป็นเพราะภาวะคุณอยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือน เหมือนเหมือนใจคุณคิดอยากจะมูฟออกมานะคะมันเหนื่อยอะมูฟออกมานิดนึง อยากมาอยู่กับตัวเองนะคะ เดินหน้ากับตัวเองเงียบๆนิ่งๆนะคะ พอกับความสัมพันธ์นี้ก่อน แต่แม่หมอว่าพาไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ แต่พวกคุณนะคะ มีเรื่องคิดเยอะคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์ แต่ยังไงเขาก็ยังมาง้อคุณนะคะเพื่อนๆถ้าคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัว ยังไงก็กลับมาง้อกันแต่แค่ถ้าปรับเปลี่ยนทัศนคตินิดนึงนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา มาดูกันนะคะ มาดูความรักช่วงนี้ของคนเกิดวันอังคารกันบ้างจะเป็นยังไง นะคะสำหรับคนที่ อ่านะคะ เป็นยังไงบ้าง วันอังคาร คิงเหรียญ เห็นไหมคะคิงเหรียญคู่กับควีนเหรียญแม่หมอว่าคุณก็คงรู้สึกดีกับใครแต่ความสัมพันธ์มันเหมือนเก็บไว้ในใจไม่ได้มานั่งบอกรักกันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะคะเจอกันในที่ทำงานอายุที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะหนึ่งไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วยห้าถ้วยสองถ้วยถ้าใครมีปัญหาแม่หมอว่าคุณนะคะ คุณยังคุยกันได้แต่ระวังคำพูดคำจาที่กดดันกันไปอึดอัดกันนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยใส่ใจกันช่วงนี้ นะคะสิบเหรียญ ไนท์ถือถ้วย ควีนถือไม้เท้าหรืออาจจะงานเยอะงานมากไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน นะคะตรงนี้นะ อีกคนก็โดดเดี่ยวและน้อยใจแปดดาบอึดอัดในความสัมพันธ์นะคะ มาดูความสัมพันธ์ที่คนที่มีคู่ก่อนนะคะ คนที่มีคู่คนที่มีแฟน ช่วงนี้ แม่หมอว่าคุณก็ยังเป็นแฟนเป็นครอบครัวอยู่แหละ แต่ว่า อาอาจจะเป็นเรื่องความน้อยใจความอึดอัดความกดดันที่พูด พูดกันไม่รู้เรื่องนะตรงเกินไปไม่ค่อยเข้าใจ นะคะแล้วก็นิ่งเงียบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างโฟกัส แต่แม่หมอว่าถ้ามีปัญหาแม่หมอว่าพวกคุณก็ยังนึกถึงกันและกัน นะคะยังมองถ้วยที่มันล้มแล้ว เนี่ยไพ่มันขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยอันเดียวกันเลยนะคะพวกคุณยังได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับใครที่ถูกจริตกับไพ่ที่แม่หมอวางเนาะมันคงไม่ตรงกับทุกวันอังคารหรอกนะคะ ตรงนี้มีโอกาสได้กลับมาง้อมาคืนดีกันสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็น นะคะ ตรงนี้นะ อืมนะคะแต่อาจจะเป็นห่างมาเพื่อคิดเพื่อทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยอะ ทีนี้ทีนี้มาดูคนโสดบ้างคนโสดนะคะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คนที่คุณจะเจอเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดวันอังคาร อ่าคนโสดวันอังคาร <laughs> สองถ้วยแม่หมอว่าคุณมีใจให้ใครแล้ว แม่หมอก็เชื่อว่าคงจะมีคนที่ชอบคุณเหมือนกันนะคะความรู้สึกนะเราใจตรงกันเห็นไหมคะสองถ้วย ไหนถือถ้วยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนของเพื่อนนะเพื่อนในกลุ่มก๊วนเดียวกัน นะคะ แต่ความในเพื่อนในกลุ่มงานแต่ความสัมพันธ์แม่หมอบอกเลยว่า มันไม่ได้หวานนะคะมันเหมือนความรู้สึกมีใจให้กันแหละแต่มันไม่ได้ มันไม่ได้บอกกล่าวกันนะคะตรงนี้มันไม่ได้เหมือนมาจีบกันรู้สึกว่าเรารู้สึกดีก็แค่มองตา ก็เข้าใจนะคะ นะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะคิงถ้วย นะคะควีนถือไม้เท้า เห็นไหมคะไพ่คู่ออกมาเนี่ย คุณจะได้เจอกันในสายงานสายเพื่อน นะคะเพื่อนของเพื่อนนะตรงนี้เข้ามานะคะเป็นคนที่แตกต่างกันกับคุณอย่างที่แม่หมอเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วเห็นไหมคะมันตรงเลยแต่ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ได้หวานนะแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ชอบกันนะ นะคะความสัมพันธ์มันก็จะถูกพัฒนาช้าเพราะว่าไม่ได้มานั่งบอกกันนั่นเองนะคะตรงนี้นะบางคนอาจจะเจอทางสายงานจริงด้วยนะคะในโลกออนไลน์ความสัมพันธ์มันก็ดูๆกันไปค่ะเพื่อนๆนะสี่ไม้เท้าแต่มีเป้าหมายนะแม่หมอว่าพรหมลิขิตโชคชะตานะคะ ตรงนี้หรือบางคนเจอความรักทางไกลได้ด้วยนะเป็นคนที่เป็นคนที่ใช่และก็เรียนรู้และค่อยๆเป็นค่อยๆไปซะมากกว่านะคะตรงนี้หรือบางท่านเป็นความรักที่ห่างกันและแตกต่าง ห่างกันละค่ะและก็แตกต่างกันได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ นะหรือบางท่านนะคะหายไปแล้ววนกลับมาคุยใหม่ก็มีสำหรับบางคน คนคนโสดนะคะแต่ตัวคุณก็ไม่ได้คิดมากนะเก้าเหรียญน่ะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะนะคะ รู้สึกดีก็ก็ดีใจแต่ถ้าคุณ คุณไม่ได้คิดอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะเก้าเหรียญคือเราก็มีความสุขดีอยู่ในพื้นที่ของเรามีเงินมีงานทำงานไปนะคะคุณไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นไม่ได้อุ๊ยต้องต้องใช่คนนี้ทุกทรมานใจไม่ใช่แบบนั้นนะคะที่แม่หมออยากจะบอกนะคะแต่แน่นอนแหละ นะไม่ว่าคุณไม่คิดนะคะว่าอยากมีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่จะมีคนมาชอบมารู้สึกดีคุณก็คงมีใจแต่ความสัมพันธ์มันมันจะเหมือนเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมากกว่าไม่ได้หวานแหววเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ นะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่รู้สึกดีต่อกันนะคะ ทีนี้แม่หมอขอพูดเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ทีนี้นะ การเงินการงานเพราะบางคนบอกว่าพูดเรื่องความรักเยอะไป <laughs> โอเคสิบ สิบเหรียญค่ะเพื่อนๆ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ ช่วงนี้นะ ได้เงินก้อนนะคะ ขอดูนิดนึง นะคะ Emperor นะคะ นะคะ เงิน เงินที่คุณรอเงินประกันก็ได้นะคะ หรือคุณกำลังรอเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างกู้ไฟแนนซ์ แม่หมอว่าผ่านนะคะ ตรงนี้นะนะคะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วเนี่ยนะคะ หรือบางคนนะคะ รอ รอเอกสารวีซ่าเพื่อจะได้เดินทางต่างประเทศ The Emperor ขึ้นมานะคะ ต่างประเทศนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังหนุนดวงชะตาด้วย Strength นะคะ เป็นสภาวะที่ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยนะคะ วันอังคารส่วนใหญ่อะคุณได้ดิบได้ดี เพราะตัวเองลำแข้งตัวเองล้วนๆ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใคร support นะคะ เอาง่ายคือตัวเราอันดับหนึ่งก็มีคนบ้างบางคนที่ support นะคะ ตรงนี้สามไม้เท้านะคะ เป็นคนที่มองการไกล อยากขยับขยายบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เด็กถือเหรียญนะคะ คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองการลงทุนแรกๆอาจจะเล็กๆน้อยๆนะคะ รอวันที่จะเติบโตในสิ่งที่คุณทำได้ด้วย หนึ่งไม้เท้าเป็นโอกาสใหม่ บางคนอยากจะเปิดกิจการใหม่ เปิดได้นะเพื่อนๆถึงเวลาก็ได้นะ ที่คุณเก็บเงินเพื่ออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือบางคนว่างงานมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ คุณเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ เปิดร้านค้าร้านขาย แปดเหรียญขึ้นมาสองรอบแล้วนะวันอังคาร แม่หมอว่า ถ้าใครถูกจริตกับแม่หมอเนี่ยนะคะ เห็นไหม นะ มันสองรอบแล้ว แสดงว่าการเงินการทองคุณมีทิศทางในการเก็บเงินมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น เก็บเงินได้มากกว่าเดิม นะคะ เช่นคุณเก็บอยู่แค่นี้อาจจะได้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าบางคนที่แย่มานะคะ มันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ มีดวงชะตาจะปรับเปลี่ยน ควีนเทอเรียนนะคะ เป็นคนที่เก็บทรัพย์นะคะ เก็บเงินเก็บทองอยู่ ได้สื่อสารการพูดการคุย แม่หมอว่าจะนำสิ่งที่ทำให้เรา ได้คุยกับสังคมหมู่มาก จะนำมาซึ่งข่าวดีให้กับเรานะคะ ตรงนี้ แต่เพื่อนก็เลือกคบอะเนาะนะคะ ไม่ใช่ว่าคุยกับคนหมู่มากแล้วดีหมดนะ ไนท์เทเรียนะคะ เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะ เซลล์ งานเซลล์ งานนะคะขนส่ง นะคะ ตรงนี้นะ ได้เงินนะคะ เพื่อนๆ บางคนอยากได้รถก็จะได้รถอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ตรงนี้ บางคนอยากเรียนภาษานะคะ เพื่อนๆ บางคนมีเซนส์นะ ช่วงนี้มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ บางคนกำลังเรียนศาสตร์นะคะ ไพ่ยิปซี หมอดู โหราศาสตร์ พวกนี้เรียนได้ เก้าเหรียญเพื่อนๆนะคะ อย่างที่บอกแหละ นะ บางคนทำงานฟรีแลนซ์ มีงานประจำงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้การเงินการทองบ่งบอกสถานะที่การที่มั่นคงขึ้น นะคะ สามเหรียญเพื่อนๆนะคะ เงินตกเบิกนะคะไพ่ตรงนี้ การค้าการขายยังดีอยู่บางช่วงเงินแผ่วมันก็ยังไม่ได้ลงมาก ยังมีลูกค้ามาอุดหนุนบางช่วงเยอะมากๆก็เป็นเก้าเหรียญเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ในถือถ้วยนะคะ บางคนเล่นหุ้นนะคะ ถือว่ามันดีอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ก็ลองศึกษาดูนะคะ อืม สองไม้เท้านะคะ ไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ อย่างที่แม่หมอบอกเห็นไหม ไพ่ของคุณขึ้นมาหมดเลย การเงินการทอง หรือขยับขยาย หรือบางคนมองถึงโอกาสใหม่งานออนไลน์ งานต่างประเทศนะคะ ตรงนี้นะ งานที่สองบางอย่างเงี้ยก็ถือว่าไปได้ดีนะคะ เพื่อนๆดูคือต่างประเทศต่างชาตินะแม่หมอเชื่อเลยว่าดวงชะตาคุณเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี แต่ความขยันนะแม่หมอไม่บอกหรอก วันอังคารขยันอยู่แล้ว อดทนอยู่แล้วค่ะ ภาระหน้าที่เยอะเสาหลักครอบครัวก็คือคุณนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา โอเค แม่หมอขอไพ่สรุปและแนะนำดูนะคะ ว่าไพ่จะสรุปและแนะนำวันอังคารยังไงบ้าง หกถ้วยนะคะ แม่หมอบอกไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ ถ้าท่านใดที่เป็นแฟนหรือสถานะครอบครัว ถ้าคุณมีปัญหาแม่หมอว่าก็ยังกลับมาง้อมาคืนดีกันได้ เพียงแต่ปรับจูนเข้าหากันหน่อยนะคะ ลดลาวาศอกกันไปนะคะ สี่ไม้เท้า คิงเหรียญนะคะ ควีนถ้วยอ่ะหนึ่งไม้เท้านะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานแม่หมอว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ การเงินการงานมั่นคง บางคนได้ทำงานกับครอบครัวคนรักก็ได้นะคะ รัฐ อ่า นะคะ เนี่ยนะคะ ราชการก็ถือว่าโดดเด่นนะคะ วันอังคารทหารตำรวจเนี่ยนี่นะคะ แล้วก็ถ้าความรักแม่หมอว่าถ้าโสดนะคะ โสด คุณจะได้มีใครหยิบถ้วยให้คุณนะคะ ถ้วยแห่งไมตรีจิตให้คุณ แต่ความรักคุณเห็นไหมคิงเหรียญเขาเป็นควีนเหรียญนะคะ ไพ่คู่ออกมา แต่ความรักของคุณมันเหมือนว่าเรารู้กันนะคะ ว่าเราชอบและรู้สึกดี แต่แค่มันไม่ได้เอ่ยบอกว่าเรารักกันนั่นนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษากันไป มีคนในใจอยู่นะคะ ที่รู้สึกดีตรงกันด้วย ถ้าท่านใดที่มีปัญหาช่วงนี้ก็กลับมาคืนดีกันได้นะ เพียงแต่ปรับจูนเข้าหากัน อย่าพยายามเอาชนะกัน แต่แม่หมอว่าคุณเหนื่อย แล้วก็ปลีกตัวออกมาแล้ว แต่ยังไงนะคะ ก็ยังไป แล้วก็มีการกลับมาคืนดีกันได้สำหรับบางท่าน ขอบคุณคนเกิดวันอังคารนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ